สวัสดีครับ ปีนี้ ก็เป็นปี 2562 นะครับ การประกวดมายากลนักเรียนระดับชาติของสพฐ.คณะกรรมการก็ อาจารย์ชาลีประจงกิจกุลนะครับ นักวิชาการอาวุโส และก็คุณเออัชราทองเทพ เออัชราทองเทพ อดีต รองมิสไทยแลนด์เวิลด์นะครับดาราชื่อดังก็ให้เกียรติมาอีกครั้งหนึ่ง จะเห็นได้ว่าคณะกรรมการตอนนี้ลดเหลือเพียง3ท่านครับ สาเหตุก็เพราะว่ากระทรวงศึกษาธิการตัดงบ ไม่มีงบละครับนะฮะ ก็เลยเหลือเพียง3ท่านนะครับ สูงสุดสู่สามัญจำได้ไหมครับช่วงแรกๆที่ผมบอก จัดยิ่งใหญ่ที่เมืองทองธานีโอ้โห นะครับ9 ปีเต็มๆจัดที่เมืองทองตั้งแต่ปี53นะครับปีนี้ปี62นะครับจัด ใต้ถุนโรงเรียนนะครับนี่ดูบริเวณซะก่อนนะครับ air condition ตามธรรมชาตินะครับช่วงนั้นอากาศหนาวนะครับแหม่ฟิลิปกระซิบหรือว่าแอบจุ๊บๆกันจ้ะนะครับนะฮะ นี่ก็เป็นป้ายคะแนนนะครับตั้งสักไกลนะครับเห็นกันหรือเปล่าก็ไม่รู้คณะกรรมการหลากหลายของ ผู้เข้าประกวดนะครับก็มีการพัฒนากันขึ้นตามลำดับ ก็เป็นการสรุปผลคะแนน นะฮะหลังจากนั้นคุณฟิลิปก็จะเริ่ม ไล่กรอนนะครับโม้ไปตามเรื่องของแกไม่ใช่ครับก็จะพูด นะครับติชม ให้ ได้รู้นะครับเป็นข้อคิดเห็นให้เด็กนำไปปรับปรุง ที่จะมาประกวดใน ปีหน้าต่อไปนะครับ ก็ดีใจครับได้เห็น ต้นกล้ามายากลเด็กๆรุ่นใหม่นะครับมีการพัฒนาขึ้นมา นอกจากเด็กๆเหล่านี้จะได้มีคะแนน ดีๆเป็น วิชาหนึ่งนะครับ ของเด็กนักเรียนที่เข้ามาประกวดแบบนี้ผลการให้คะแนนก็เป็นส่วนช่วยให้นักเรียน ได้เกรดดีขึ้นนะครับตอนนี้ก็ว่างรับประทานอาหารนะครับนี่เบื้องหลังนะครับเบื้องหลัง นะครับ ก็นี่ก็เป็นปีพ.ศ. 2562 นะครับที่ผ่านมาเร็วๆนี่เอง นะครับนี่เริ่มแล้วนะฮะ ไล่กรอนแล้วคุณฟิลิปเรานะครับ โม้ไปตามเรื่องตามราวนะครับ โอ้ก็ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะครับที่มาในวันนี้นะฮะแกก็โม้แบบนี้นะครับ นี่ก็ยืนฟังกันนะครับยืนฟังกันมือก็กุมอะไรก็ไม่รู้นะครับ นะครับ ก็ นี่ก็บรรยากาศให้ดูนะครับช่วงท้ายๆกันแล้วนะครับก่อนที่จะลาจากไป นะครับนี่ก็เป็นปี 2562
ประธานกรรมการตัดสินการประกวดมายากลนักเรียนระดับชาติ 11 ปี